สองดอกจ้ะนี่ สองดอก สองดอก เน่าไหมก็แค่นั้นแหละ ไม่รู้จะเน่าไหม กำเต็มมือเลยเนาะ เสียงหายใจดูพี่น้องเอ้ย เดินแค่นี้ นี่จ้ะ สองดอก ตัดขาเห็ดจ้ะ ตัดแบบรีบๆ ยุงกัด ยุงแหน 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 ตรงนี้ใหญ่คักเนาะ จะไม่เน่ามั้ง ดูที่มันไม่นั่น แต่เน่าอยู่นี่ นี่ นี่เน่าอยู่ แล้วก็ไปทำแถวกระบานเถอะ มานั่งคัดที่นี่ไม่ได้ ยุงแหนตาย พอดีเลย โอ้ย เต็ม สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวอีกแล้วจ้ะ วันนี้ก็เข้าป่า จิพาพี่น้องมาเข้าป่าเห็ด มาหาดูเห็ด นี่มันก็เป็นถึงฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วจ้ะ มาเด้อ มาหาเก็บเห็ดกับย่าดาว ย่าดาวก็จิแลเห็นแล้วนี่จ้ะ มีดอกอ่อนไหม มาจ้ะ มาหาเก็บเห็ดกันละกันไปละกัน นี่ดูดอกเห็ดนี่จ้ะ นี่จ้ะดอกเห็ด สองดอกเลย สามตะแม่นมันน่ะ เขาไม่นาใหม่ นี่จ้ะ นี่คือดอกเห็ดขึ้นใหม่ นี่ดอกเฒ่าแล้ว นี่ไม่เอา จะเอานี่ โอ้ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สองดอก ใส่ตะกร้าลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขาเถอะ นี่ ไปต่อจ้ะ มา ไปเดินดูไปนี่ ป่ากับเห็ดก็จิประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ แดดก็แรงแรง วันนี้ตากล้อง มีคุณปู่เป็นตากล้องให้เป็นบางครั้งจ้ะ ไปเดินต่อกันจ้ะ เห็นนี่ดอกนี้งามงาม อย่างใหญ่เลยดอกนี้พี่น้องเห็นไหมจ้ะ ทุกคนเห็นไหม นี่จ้ะ โอ้ นี่คือจิเน่า ผึ้งขาลาย อันนี้คือจิเน่าจ้ะ นี่ ผมจะปาดให้ดูเด้อ นี่จ้ะ เดี๋ยวย่าดาวจะลองปาดให้ดูเนาะ เน่าจริงจ้ะ มันจะเป็นประมาณนี้เด้อ ที่จะให้พี่น้องดู คือจะประมาณนี้จ้ะ มันจะเน่าหมด ที่บางคนว่าทำไมต้องผ่าต้องนั่นดู นี่จะประมาณนี้แหละจ้ะ แต่หัวจะอาจจะได้อยู่นี่ ตัดทิ้งไป ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดน้ำหมาก แต่ชนิดนี้จะกินได้ไม่ได้ก็บ้านเองก็ไม่รู้เนาะ แต่กันก็นี่เขาไม่กินจ้ะ นี่มันจะเป็นแดงๆอย่างกันนี่ ขาอ่อนๆ ผุๆ ก็ไม่กินกันกันนี่ แต่บ้านเรากินได้ไหมไม่รู้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งสีแดง แต่ก็ไม่เอามันเดิมเลยจ้ะ ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง สองดอกใช่ไหม ก็ไม่เอาดอกจ้ะ แล้วเห็นนี่ แต่เห็ดนั่นนี่ไม่กิน นี่จ้ะ ป่าเห็ดก็จิประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเห็นดอกมันจักจิใช่ไหม แล้วเห็นตุ่มๆ จ้ะ โอ้ย จิเน่าแท้ดอกนี่ ดูคือจะเป็นตาเน่า ก็จิแมงลงนี่ เน่าไหมจ้ะ เดี๋ยวตัดให้ดูเนาะ ตัดดูกันพี่น้อง จะเห็นไหมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แดดส่องตา นี่ก็ช่วงบ่าย มาช่วงบ่ายกันจ้ะ ไม่เน่าดอก ดอกไม่งามดอก แต่ก็เอา ไปจ้ะพี่น้อง สองดอกนี่จะเป็นเห็ดอะไรแค่นั้น สองดอกนี่แม่ แดดส่องเนาะจ้ะเนาะ โอ้ สเตนตบเหมือนกัน เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ งามๆ จ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะ สองดอก เขาไม่นาน นี่จ้ะ ต้องใส่ถุงมือแล้ววะ อุ๊ย ยุง นั่งนิ่งไม่ได้เด้อ นี่จ้ะ มานี่เอาสองดอกนี่ตัดขาซะก่อนนี่ ตัดดีไม่ได้ดอก นั่งไม่ได้ ยุงกัดแห้งๆ อุ้ย ไป ไปต่อจ้ะ ไป มีอีกดอกหนึ่งจ้ะ แต่เฒ่าแล้ว โอ้ มีลูกอยู่ แต่ดอกนี้เฒ่าแล้วจ้ะ เอาดอกนี้ นี่ เอาดอกนี้เนาะจ้ะเนาะ น้อง ดอกนี้กำลังเอาได้อยู่จ้ะ แต่ดอกนี้เฒ่าแล้วเด้อจ้ะ นี่ ที่ประมาณนี้แหละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยุงกัด นั่งนิ่งไม่ได้จ้ะ ยุงจะหามย่าดาวแหละ ไปต่อ นี่จ้ะอีก อุ้ย ขาน้อยโพด นี่จ้ะ ไม่เอาดอก น้อยโพด พันธุ์ขาวดาจ้ะ มันไม่ใช่พันธุ์ไอ้ที่ พันธุ์ใหญ่ ขาใหญ่ พันธุ์ขาว ไม่เอาดอกเนาะ ไปนี่แหละจะไปต่อกันต่อ นี่จ้ะ สองดอก จะได้เห็นนี่ และตรงนู้นอีกจ้ะ หุ่น แดดส่องไปนู่น เออ ตรงนี้คนไม่มาไม่ถึงได้นี่ ข้างบนเหมือนอีกดอกหนึ่งข้างบนนู่น เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ตัดขากัน ไปตัดกระหมูมันเถอะ ไปเก็บตรงนั้นได้ดูเถอะ ตรงนี้ยุงหลาย อุ๊ย จัดขาพร้อมกันนะ นี่จ้ะ ดอกนี้ อึ๊บ <coughs> ลุกยากคนอ้วนเนาะ ปวดเอวเข้าไปอีก ดอกนี้ที่ได้ไหมจ้ะพี่น้อง คือเฒ่าแท้ดอกนี้ คือดอกใหญ่แท้ อุ๊ย คือดอกใหญ่แท้พี่น้อง อาจจะตาลายหน่อยเด้อละสดจ้ะ อาจจะได้อยู่ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดให้ดูจ้ะ อาจจะเห็นชัดดึงไม่ชัดดึงก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เพราะมันแดดส่องดาจ้ะ มีดนี่ก็ไม่ค่อยถนัดดอก มันไม่ค่อยคมมีดนี่ ถนัดแต่มีดเก็บเห็ดมันปู นี่จ้ะ รูปิดไว้แล้วนี่ ไปต่อกันพี่น้อง ได้หลายคันแล้วจ้ะ มาเด้อทุกคน มาเก็บเห็ดกับย่าดาวกันจ้ะ ยุงหลายแท้ ยุงหลายยิ่งกว่าอะไรอีก น้อง ยุงตอมเต็มอยู่นี่ เฮ้ย ยุงคัก ไปไปไป เดินต่อ เดินต่อ หยุดไม่ได้จ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อาจจะเน่าขามัน ต้นมัน ไปดูเนาะ ปาดดูกัน ไม่เน่า แต่มันดูเบาๆ เหมือนจะเน่า แต่ไม่เน่าจ้ะ ไปต่อ พี่น้อง ดูดอกนี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง อู้ งามเนาะ เข้ามาชิดจ้ะ ดูได้จ้ะเด้อ งาม งามคักแม่ งามคัก ดอกนี้แหละ เก็บมาก็ดอกนี้งามคัก นั่งเฉยไม่ได้ แมง ฟินไหมพี่น้อง ฟินไหมจ้ะทุกคน ดอกงามคัก นี่แหละ แต่เก็บมาก็มีนี่แหละ โอ้ย หัวหลุด ปิดรูไว้กันเด้อจ้ะ นี่ นี่ อันทิน จ้ะ อันทิน นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยลูกมัน เอ้ย เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม ติดหญ้า นี่เบบี้อยู่ข้างพร้อมนี่ เบบี้เขาอยู่นี่ เสียดู เบบี้ เบบี้อีกนั่น มีดอกน้อยอีกพร้อม ทำกัน <laughs> ทำนี่ก็ปอกไม่ต้องนั่นเลย โยนใส่หม้อเลย ปอกปอกแล้วโยนใส่ ไม่ต้องผ่า สวยนะจ๊ะเนาะ ซ่อน ไป อุ๊บ โอ้ย ลุกขึ้นยากยาก นั่งยาก นอนยาก เอ้า ลุกยากนั่งยาก นี่อยากคนถ่ายรูปให้ วิดีโอให้วันนี้ เซฮัลโหล สวัสดีครับ ปวดเอววันนี้ไม่ได้เก็บเห็ดดอกวันนี้ ให้เดินตามเฉย หมู่เฒ่าแล้วก็เป็นหมู่กันอย่างนี้แหละจ้ะ นี่ดอกแรกคุณปู่เห็นจ้ะ แต่เฒ่าแล้ว <laughs> คือไม่เอาดอก เฒ่าแล้ว ดอกใหญ่มันพี่น้อง เฒ่าแล้ว ไม่เอาจ้ะ ไม่เอา นี่เนาะ ยุงมาเห็นยุงเห็นแมงมาเต็มอยู่นี่ เฮ้ย ไปต่อไปต่อ มาคักโพดจ้ะพี่น้อง แล้วเห็นไกลๆนู่นจ้ะ แล้วก็นู่น นี่มันยังหัวปีอยู่ ก็ส่ำนี้ก็เห็น ส่ำนี้ก็ชื่นใจ โอ้ ดอกอย่างใหญ่เลยดอกนี่ สองดอกนี่ Stor stykk ดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฒ่าเจ้า เอ้ย เฒ่าจ้อย นี่จ้ะ ดอกน้อยมันอยู่ข้างกันได้นี่ คุณปู่ก็ยืนนี่ มันเน่าตั้งนี่ เอาดอกนี้จ้ะ อุ้ย พี่น้อง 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 เหยียบหัวเห็ด อยู่กับเท้าเจ้าของเลยนี่ โอ้ ชิดตีนะ สองดอกคุณนะพี่น้อง โอ้ ยายตีกัน นี่ โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง ไม่ยายขาแล้วที่เหยียบอีก โอ้ย กี่ตัดอันนึงความไม่ถูก ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ เพราะว่าแดดส่องบางทีมองไม่เห็นชัดดอก นี่เอาดอกนี้ก่อน นี่จ้ะ นั่งตัดขากันเนาะทีนี้ จะเอาดอกนี้มาตัดพร้อม เอ้ย เบาแล้ว นี่ขาได้ไหมตรงนี้ ขาอาจจะได้จ้ะอันนี้ โอ้ย ยุงหามย่าดาวแล้วพี่น้อง โอ้ย อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ตัดขาไปเลยเด้อ อุ้ย ยุงหาม รีบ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 พี่น้อง ยุงหาม นี่จ้ะ จักเห็นชัดไหม ดอกหนึ่งพี่น้อง จ้ะ เดินมากินที่ชนก็ไม่เห็น อาจจะเห็นก็โผล่บก <laughs> นี่จ้ะ นี่ประมาณนี้แหละ โอ้ย ยุงหามแล้ว หยุดไม่ได้เลย หนาเต็มหนาแล้ว ไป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 พี่น้อง จ้ะ ตัดตัดไปเลยเนาะ ยุงจีหามย่าดาวแล้วจ้ะ ยุงจีหามย่าดาวลงแหละ ไปไปไปเถอะ พี่น้องแลเห็นไหมจ้ะ มีใครแลเห็นกับย่าดาวไหม เห็นแต่หัวยัง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกสีหัวสีส้มสวยกันอันนี้ สวยจุนี่ อุ๊บ ขาใหญ่อยู่จ้ะ นี่ขาใหญ่ดีอยู่ ตัดขากันเนาะ พี่น้องตัดขาจ้ะ ถ้าไม่มียุงก็จินั่งตัดขาสวยๆให้พี่น้องดูได้ดอกจ้ะ นี่ยุงมันหลายโพด ไปต่อ ได้ยินเสียงคนคุยกันแหละ เสียงคนไทย ไปต่อ ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะ สองดอกใหญ่ๆ คู่กันเลย ดิ่งๆใส่เลย สองดอก สองดอกจ้ะ งามเลยนี่ โอ้ กำลังจิบานพ้นแล้วนี่ แต่จิเน่าไหมแค่นั้นแหละ ถ่ายรูป เออ ถ่ายรูป โอ้ พี่น้องเอ้ย ยุงหามย่าดาว อุ้ย นั่งถ่ายรูปอีกกี่ สองดอกจ้ะนี่ สองดอก สองดอก เน่าไหมก็แค่นั้นแหละ ไม่รู้จะเน่าไหม กำเต็มมือเลยเนาะ เสียงหายใจทุกพี่น้องเอ้ย เดินแค่นี้ จ้ะ สองดอก สวยๆ ตัดขากัน ตัดขาเห็ดจ้ะ ตัดแบบรีบๆ ยุงกัด ยุงเห็น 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 ตรงนี้ใหญ่คักเนาะ จะมันเน่ามั้ง ดูที่มันไม่นั่น แต่เน่าอยู่นี่ นี่ เน่าอยู่ แล้วก็ไปทำแถวกบ้านเถอะ มานั่งคัดที่นี่ไม่ดอก ยุงเห็นตาย พอดีเลย โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เต็มตะกร้าน้อยหอยศอกย่าดาวแล้ว พี่น้องเอ้ย เดินมาพักนึงก็เหนื่อยค่ะ นี่กลับเดินมาถึงรถแล้วจ้ะ คุณปู่ก็ปวดเอวหลาย ย่าก็ปวดขาลากดิน แล้วเสียงคนหลายดาจ้ะ นี่นะที่เฮ็ดได้วันนี้ ว่าได้แกงแล้วจ้ะ เอาไว้เห็ดขึ้นมากๆจริงค่อยมาหากันใหม่เนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ เพราะว่าก็เดินไกลหลายก็คนมันหลายก็ได้อยู่ แต่ก็ได้ห่างๆ เอาไว้แค่นี้กันจ้ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทั้ง FC เก่า FC ใหม่ด้วยจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า แดดส่องตามลางๆไม่เห็นจ้ะ มองไปทางหน้าเนาะ ทางหน้าจักหน่อยนึงจ้ะ บรรยากาศป่าเห็ด แมงก็กินเต็มหน้าเต็มตัวอย่างนี้เลยจ้ะ สู้ไม่ไหว เราปวดเอวกันดา นี่ ดอกนี่งามอยู่เด้นี่ กินเอาไหม ไม่นั่งนะเราจะยุง ยุงหาม ยุงหาม ใส่ตะกร้าไปรถ อุ้ย ยุงยอม ผื่นเต็มหน้าเลย เห็นอยู่ข้างทางเดินก็ไปหารถดอกนึง เพื่อนก็มาจ้ะ เพื่อนเลิกงานแล้วก็มา ก่อไฟควันกบอยู่นานจ้ะ เขาเลิกงานแล้วก็ตามมา เก็บเห็ดกันดากับปิ้งย่างกินดา เด็กเพื่อนชอบปิ้งย่าง นี่จ้ะ โอ้ย เน่า เอาแต่หัวเถอะเนาะ เน่าจ้ะ เน่า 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 หัวก็จะเน่าไหมนี่ นี่ก็เน่า ถูกเขา ได้แค่นี้จ้ะ ไปต่อ อู้ย ยุงหาม